ไส้ทางด้านของ จี พี เอส เลยครับ แล้วเหมือนจะเจอหรือเปล่าครับทางด้านวีนัทตรงนี้ครับน้องภูมินะตรงนี้นั่งพันยาอยู่ทางด้านของชูกันหลันไหลขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ทางด้านของน้องภูมิพยายามที่จะไปครับโดนทางด้านของเลสโซนดักไว้อยู่ครับทางด้านของ จี พี เอส ทางด้านของลูกน้องวีนัทครับดันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้น้องภูมิว่ายังไงครับกำลังจะดันขึ้นบ้านแล้วทางน้องวีนัทตรงนี้ตามสุดเหมือนกันครับน้องภูมิยืนเล็งอยู่แล้วเป็นทางด้านของอาเธอร์ตรงนี้ครับส่งทางด้านของ จี พี เอส ครับผมจบแปดไปเลยครับโอ้โหหายไปเลยครับทางด้านของ จี พี เอส ตรงนี้ครับ เอาเหมือนกันครับจากด้านของอาเธอร์ครับแต่ว่าวาตรงนี้มาเจ็ด elim ครับถ้าตรงวีนัทตรงนี้ได้มาเก้า elim แล้วจะเล่นกันตรงอาเธอร์ต่อเลยตรงนี้ทางด้านของน้องโมครับโดนขออยู่ครับเอาไม่ให้เข้าทางด้านน้องโมโดนขอไปอีกสามสิบเก้า สี่สิบสอง damage ตรงนี้ครับชูกันลันตรงนี้ครับตั้งเครื่องดีดแล้วก็จะไปให้ได้ครับทางด้านลูกน้องวีนัทว่ายังไงทางด้านของวีนัทแพนวีนัทแพนตรงนี้เททางด้านของระเบิดดักไว้ก่อนครับลูกน้องวีนัทตรงนี้เล่นอยู่ชั้นสามครับแล้วสะบัดเข้าปานทางด้านอาเธอร์ตรงนี้ครับไหลเข้ามาติดบ้านแล้วครับชิดกำแพงชิดกำแพงแล้วมาวนกันเข้ามาทางด้านของโมตรงนี้ล่วงไปก่อนเลยทางด้านวีนัทครับแล้วเพื่อนพยายามจะเข้ามาซ้ำหรือเปล่าและเรียบร้อยครับทางด้านของวีทางด้านของอาเธอร์ตรงนี้เสียทางด้านของทางด้านของใครไปก่อนน้องโมครับทางด้านของแน็กกี้ตรงนี้กำลังจะล่วงลงไปแล้วแน็กกี้ล่วงไปหนึ่งคนครับตรงนี้จะทางของโนเนมโนเนมเข้ามาเล่นด้วยดาซี่ตรงนี้ไปเก็บไปน็อกดาวน์ทางด้านของเทสแคนไอจีทางด้านของเทสเอจีแม่ทางด้านของทางด้านของดาซี่ครับเก็บงานทางด้านของเอจีไปครับตรงนี้เป็นทางด้านของเทสเอจีครับโดนปิดงานไปครับโนเนมตรงนี้ครับมาเป็นมือที่สามครับแล้ววีนัทตรงนี้เสียทางด้านของลูกน้องวีนัทกันทางด้านของชูกันลันไปครับโอ้เอาแล้วครับมือที่สามมาอีกแล้วครับทางด้านของโนเนมครับเจอกันทางวีนัทแน่นอนครับแล้วแดดออกมาแล้วตรงนี้ทางวีนัทพยายามที่จะออกซ้ายมาฉีกกระแทกลากซ้ายมาด้วยสะบัดเข้าไปก่อนเลยยี่สิบแปด damage ครับตรงนี้แล้วไปแล้วครับตรงนี้ทางด้านของวีนัททางด้านของอากิระว่ายังไงครับจะโดดเข้าตู้ก่อนแล้วเข้าตู้ได้ครับตรงนี้ทางด้านของอากิระครับแล้วชุบเพื่อนกลับขึ้นมาครับเป็นทางด้านของลูกน้องวีนัทเกิดขึ้นมาได้เป็นเรียบร้อยครับน้องแพนตรงนี้ชุบกลับมาให้ครับแล้วตรงนี้ทางด้านของ อาร์ อี ที โอ สะบัดเข้ามาก่อนเลยครับแล้วล่วงลงไปครับทางของโนเนมตรงนี้ครับเป็นทางของเลิฟมาเชลครับเก็บงานทางของเทสฟาคอนไปและด้านล่างจะเล่นกันต่อครับพยายามจะสะบัดเข้ามาแล้วครับตรงนี้ยังไงยังไงทางด้านของราชาเบ็ดต้องถอยออกไปก่อนเลยทางด้านของอาร์มี่ครับเล่นกันทางด้านของราชาเบ็ดตรงนี้ครับ
ดีครับลุงมาดูทีมลับ
มาดูทีมลับใช่ไหมมาดูทีมลับใช่ไหมเออทางด้านของราชาเบ็ดตรงนี้ทางด้านของฟีลิกล่วงลงไปทางด้านของวาวาตรงนี้ขอเป็นมือที่สามครับเล่นกันทางโนเนมอยู่ว่ายังไงว่ายังไงทางด้านของทางด้านของวาวาไหลเข้ามาแล้วครับตรงนี้ทางด้านของอาร์มี่อาร์มี่ยืนดักไฟไว้ตรงนี้ยี่สิบห้า damage ก่อนเลยแล้วล่วงลงไปราชาเบ็ดกับทางด้านของอาร์มี่ตรงนี้ครับอยู่คู่กันแล้วก็ลงล่วงคู่กันตรงนี้จากทางของวาวาโนนูบครับแล้วมีทางด้านของเททางด้านของดูดเลือดเข้ามาทางด้านของวาวาต้องถอยออกมาก่อนมันโดนดูดเลือดครับแล้วเททางด้านของสลายไอวอลเข้ามาจากทางด้านของ อาร์ อี ที เอช ครับมาแล้ว อาร์ อี ที เอช ว่ายังไงแล้วโดดลงมาก่อนเลยทางฟีลิกตรงนี้แล้วตามกันเข้ามาครับมาเป็นแถวเลยครับมาเป็นขบวนตรงนี้ทางด้านของทันเดอร์ตรงนี้ล่วงไปจากกัวล่วงไปหนึ่งคนครับตรงนี้จะต้อง อาร์ อี ที เอช แล้ว อาร์ อี ที เอช เล่นต่อเลยทางด้านของหานอยหานอยเมกาตรงนี้กลางไอวอลทางด้านของวาวาสะบัดซ้ายออกมาแล้วออกขวามาทางด้านของเอ็กเอ็กตรงนี้ครับทางด้านของมาเลิฟมาเชลตรงนี้แล้วทางของวาวาตรงนี้กำลังจะจบลงไปครับเอาแล้วครับ สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ตรงนี้หานอยล่วงลงไปแล้วเปิดชุบเพื่อนขึ้นมาครับแล้วเป็นทางด้านของวาวาตรงนี้ครับจบเจ็ดลงไปจากทางของ อาร์ อี ที เอช ครับโอ้มาแล้วครับ อาร์ อี ที เอช ตรงนี้ครับส่งวาวาจบเจ็ดไปก่อนครับ โอ้โห ทางด้านของ ยู เอฟ โอ ว่ายังไงครับเล่นกันทางวีนัทเลยชูกันลันตรงนี้เป็นน็อกดาวน์ทางของทันเดอร์อาร์เธอร์รีเจนซี่มาครับ โอ้โหแล้วเสียไปสองแล้วครับทางด้านของอาร์เธอร์รีเจนซี่ตรงนี้ครับสี่ elim เท่านั้นครับ เอาแล้วครับทางด้านของแน็กกี้ครับออกมาทางด้านของฟาโทเปียก่อนเลยครับตรงนี้ <coughs> ว่ายังไงครับ ว่ายังไงครับเออาอาร์เธอร์รีเจนซี่ตรงนี้ครับ ดี เจ เอ ครับได้มาสี่ elim ครับตรงนี้ดาซี่แล้วข้างหน้ามีใครอยู่ดาซี่ล่วงไปก่อนเลยแล้วกลางไอ้วอลฉุบเพื่อนก่อนเลยครับตรงนี้ครับทางด้านดาซี่ครับยังกลับขึ้นมาในเกมได้ครับเป็นน้อง R R E T H นั่นเองครับแล้วขอคืนเหมือนกันโทมัสตรงนี้บอกโผล่ออกมาทำไมครับขอสะกิดหน่อยแล้วกันครับวีนัทตรงนี้ครับมาสิบเอ็ด elim ครับและด้านข้างขวามือมีทางของวีนัทอยู่ครับแล้วเล็งรอเลยชูการันชูการันบอกเจอแล้วเจอแล้วครับชูการันตรงนี้พยายามจะแดดออกมาแล้วล่วงไปก่อนเลยทางด้านของยุทโอตรงนี้ครับเป็นน้องนาซ่าครับโดนปิดงานไปจะทองลูกน้องวีนัทครับโอ้โหชูการันบอกวิ่งมาไม่ดูตามาตาเรือเลยครับ ชูการันบอกมาเจอมาจีจ้าเอ๋นะตัวเองเลยครับแต่น้องโนเนมครับนั่งนิ่งๆไว้ก่อนครับฟิลิกตรงนี้เก็บงานทางด้านของน้องโมมาครับ อาร์ อี ที เอช ครับได้มาเพิ่มเป็นหนึ่ง elim และทางด้านของเทสเอจีครับนอนนิ่งๆอยู่ในบ้านครับรับสภาพตัวเองแล้วครับตรงนี้ครับห้า elim ครับไปไหนไม่ได้ด้วยครับโอ้โหแล้วเหรียญศูนย์ครับแต่น้องอาร์เธอร์ครับตรงนี้ได้มาสี่ elim ครับ พยายามจะยิงโดนทิ้งก่อนทางด้านของดีเจตรงนี้ครับได้มาสี่ elim เช่นเดียวกันครับ นางสลิงโดดขึ้นมาแล้วครับอีกสองเกมตรงนี้ครับรอจบเกมนะ อีกสองเกมครับคะแนนจะออกพร้อมกันนะครับลุ้นเอาเด้อ มาครับและดีเจตรงนี้จะเล่นกันทั้งวีนัทครับแต่ต้องอาร์เธอร์ตรงนี้โดนเคาะก่อนเลยต้องทันเดอร์ตรงนี้มันจะตายลงไปแล้วเทนทางด้านของดูดเลือดเข้ามาแล้วไม่รอดครับทางด้านของทันเดอร์ตรงนี้ล่วงลงไปทางของดีเจตรงนี้ขึ้นมาเล่นกันต้องอากิระอากิระล่วงลงไปแล้วเพื่อนกลางทางด้านของสเตฟี่ขึ้นมาแล้วครับแล้วชุบทางด้านของอากิระกลับขึ้นมาเรียบร้อยครับตรงนี้ทางด้านของแพนยืนอยู่ชั้นสามทางด้านของดีเจพยายามสะบัดทางด้านของอากิระตรงนี้กำลังจะล่วงลงไปเช่นเดียวกันโทมัสตรงนี้พยายามล้อเข้ามาดาซี่ตรงนี้ครับกำระเบิดแล้วส่งโยนเข้าไปทางด้านของอากิระตรงนี้ล่วงไปก่อนเลยครับและเทรดลูกที่สองตรงนี้ครับระเบิดมันลงข้างตีนตัวเองครับดาซี่ตรงนี้ครับโดนจ่าย damage ไปสามสิบเจ็ด damage จะเท่ากับวีนัทครับตรงนี้โอ้โหกลางไอวอลทันพอดีแล้วทางด้านของโทมัสตรงนี้โดนจ่ายไปหนึ่งร้อยสิบสี่ damage ครับจะต้องระเบิดทางด้านของชูการันตรงนี้ครับเทรดระเบิดใส่ทางด้านของโทมัสครับเอาแล้วทางด้านของดาซี่ออกซ้ายมาทางด้านของโทมัสอยู่ด้านหลังมาแล้วครับทางด้านของน้องแพนว่ายังไงว่ายังไงทางด้านของวีนัทว่าไงชูการันครับตรงนี้ยืนค้ำไฟอยู่ทางด้านของบันไดครับลูกน้องวีนัทเล่นกันทางชูการันอยู่ทางด้านแพนครับวิ่งเป็นวิ่งเป็นวิ่งเป็นคนดีดไปเลยครับตรงนี้ครับพยายามจะไปให้ได้แล้วโทมัสตรงนี้โดนทางด้านของสลายไอวอลเข้ามาครับ ดี เจ เอ ครับสี่ elim ตรงนี้ครับต้องวีนัทสิบสี่ elim เกมนี้ครับและเทรดทางของรถลงมาแล้วครับเรียกรถลงมาแล้วครับจะขับรถเล่นแล้วครับ วงเฟสที่สี่ตรงนี้ครับหกทีมครับทางด้านทางด้านของทางด้านของน้องแพนตรงนี้เป็นน็อกดาวน์ทางออนไทม์มาก่อนเลยจะต้องแน็กกี้ตรงนี้โดนปิดงานไปตรงนี้จะของวีนัทครับแล้ววีนัทตรงนี้เอาจัดจัดเลยครับขอเป็นมือที่สามเลยเป็นน็อกดาวน์ทาง ยู เอฟ โอ มาอีกครับตรงนี้ครับ ยู เอฟ โอ และชุบกันกลับขึ้นมาได้ครับน้องแพนตรงนี้จะส่งทาง ยู เอฟ โอ ครับตรงนี้จบหกลงไปก่อนเลยครับโอ้ เอาแล้วโนเนม
Killing spree.
โนเนมครับลากมาถึงติด top ห้าแล้วครับอาเธอร์ตรงนี้ครับได้มาสี่ elim ครับแต่ทางโทมัสครับตรงนี้โดนปิดงานไปจะต้องฟรีลิกครับเป็นทางด้านของ
Triple kill.
อาร์ อี ที เอช ครับ จากวีนะครับ เพื่อนกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับ reset ไปกลับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับโอ้โหแล้วตรงนี้ทางของอาเธอร์ครับเจอทางของน้องแพนน้องแพนเห็นแล้วด้วยแล้วน้องแพนโดนเคาะมาตรงนี้เกือบล่วงครับเลือดอยู่สิบเก้าแล้วล่วงลงไปจริงๆครับจะต้องเลิฟมาเชลตรงนี้แล้วโดนปิดงานไปครับตรงนี้ทางด้านของ อาร์ อี ที โอ ครับตรงนี้ครับโอ้ได้มาถึงเจ็ด elim ครับทางด้านของเทส เอ จี ตรงนี้ไปน็อกดาวน์ใครมาแล้วได้มาเพิ่มอีก elim และเรียบร้อยครับ ดี เจ เอ ตรงนี้ครับจบห้าลงไปครับแต่ต้องของอาเธอร์รีเจนซี่ครับแต่ต้องเทส เอ จี ตรงนี้ได้มาหก elim ครับแต่ต้องอาเธอร์อาเธอร์เหลือคนเดียวแล้วอาเธอร์รีเจนซี่ตรงนี้ครับจบสี่ลงไปแล้วเหลือสามทีมสุดท้ายแน่นอนครับทางวีนัทตรงนี้ทางด้านของทางด้านของโดเนมและทางด้านของ อาร์ อี ที โอ ครับตรงนี้แล้ว อาร์ อี ที โอ จะคว้าสอง Booyah เลยหรือเปล่าครับเอาแล้วครับ โอ้โห อู้แล้วทางด้านของเทสเอจีครับอยู่ด้านล่างครับ เอาแล้วครับถ้าเทสเอจีตัดทางด้านของ อาร์ อี ที โอ ได้สักหนึ่งคนนี่วีนัทพอมีลุ้นเลยนะครับ เอาแล้วครับรออย่างเดียวครับทางด้านของเทสเอจีว่ายังไงครับรอ trade กันไป trade กันมาแล้วครับตรงนี้ครับ ผู้เอาแล้วครับ แล้ววีนัทครับยังไม่เข้าครับจังหวะนี้ครับวีนัทวิ่งลงแล้วครับตรงนี้ไปแล้วครับฉีกออกขวาหรือเปล่าหรือจะวิ่งตรงๆเลยแต่ทางเทสเอจีก็พยายามวิ่งวนกันอยู่ เอาแล้วแล้วมาแล้วแล้วขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วสะบัดเข้ามาก่อนเลยแต่ทางของเลิฟเลิฟเลิฟหมาเชลยังไงก็เกือบล่วงแล้วเรียบร้อยครับไม่ไหวครับเป็นทางของ อาร์ อี ที โอ ตรงนี้ส่งงานทางด้านของเอ่อโนเนมครับจบสามลงไปเลยครับแล้วเหลือวีนัทตรงนี้ครับเล่นกันทางของ อาร์ โอ ที อี ทางด้านของ อาร์ อี ที โอ เอ่อทางด้านของ อาร์ อี ที เอช ครับตรงนี้และทางด้านของลูกน้องวีนัทล่วงไปฮานอยเมกาล่วงลงไปเช่นเดียวกันครับตรงนี้ทางด้านของ อาร์ อี ที โอ เอ่อ อาร์ อี ที เอช ครับขออภัยมาแล้วทางด้านของวีนัทวีนัทตรงนี้กำลังจะชุบเพื่อนชุบกันลันชุบทางด้านของลูกน้องวีนัทได้หรือเปล่าและสะบัดเข้ามาด้านหลังตรงนี้ครับทางด้านของวีนัทและเรียบร้อยครับหายไปหนึ่งก่อนเลยน้องแพนตรงนี้ชูกันลันโดนเก็บงานไปแล้วเป็นทางด้านของ อาร์ อี ที เอช ครับตรงนี้ที่คว้าสอง Booyah ติดครับโอ้โห เอาว่ะ เอาว่ะสอง Booyah ติดครับกับทางด้านของ อาร์ อี ที เอส ครับโอ้มาแล้วครับ โอ้โหไปสอง Booyah แล้วเฮ้ยเอาดี ยี่สิบสามคะแนนครับตรงนี้ครับและทางด้านของวีนัทครับจบที่สองไปยี่สิบเจ็ดคะแนนทางด้านของโนเนมครับสิบสี่คะแนนตรงนี้ครับ โอ้โห เอาแล้วครับ ยี่สิบจุดสามห้า เกมสุดท้ายครับทางด้านของหาดตะวันครับ รอลุ้นคะแนนกันอย่างเดียวครับน้องๆแบบผมรอลุ้นคะแนนอย่างเดียวเลยพี่ ผมรอลุ้นคะแนนอย่างเดียวเลยพี่ตอนเนี้ย ผมรอลุ้นคะแนนอย่างเดียวเลยพี่ พี่ครับคะแนนออกตอนไหนครับพี่ครับ <laughs> เออ คะแนนออกตอนไหนครับพี่ครับ อ้าวได้เปิดซีรีส์หรือเปล่าเนี่ย ก็เปิด มาครับเกมสุดท้ายประจำค่ำคืนนี้ครับสำหรับทางด้านของหาดตะวันครับ <laughs> เตะปัก ขอโทษครับผมเตะปัก <laughs> เตะปัก ขออภัยครับเตะปักครับ และเกมสุดท้ายประจำค่ำคืนนี้ครับสำหรับทางด้านของหาดตะวันครับถ้าพร้อมแล้วเราไปบูย่าเกมสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับถ้าพร้อมแล้วไป มาครับเกมสุดท้ายประจำค่ำคืนนี้ครับ หายไปหนึ่งนะ แป๊บนึงนะ ดูคะแนนก่อน ดูคะแนนให้ โหโนเนมว่ะ โนเนมว่ะวาวาตกมาที่หกว่ะ เอาว่ะ <coughs> มีสิทธิ์ทุกทีมครับมีสิทธิ์ทุกทีมผมบอกเลยผมบอกเลยมีสิทธิ์ทุกทีมครับและเกมสุดท้ายประจำค่ำคืนนี้ครับผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับมาดูลายเครื่องบินกันก่อนเลยครับตรงนี้ครับลายเครื่องบินเริ่มจากทางจุดรวมพลครับไปจบทางพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับและตรงนี้ทางวาวาครับจะเล่นกันทางโอเวอร์เฮเว่นเลยหรือเปล่าครับต้นเกมแบบนี้ครับทางของยูโอเล่นกับน้องอาเธอร์มาแล้วและทางของอาเธอร์เหมือนจะถอยออกไปแล้วครับตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูทางของวาวากันหน่อยครับเจอกันทางโอเวอร์เฮเว่นและตรงนี้ครับทางของโอเวอร์เฮเว่นสะบัดมาก่อนเลยแล้วทางของวาวาล่วงลงไปขอเรียกหูทีล่วงไปเช่นเดียวกันครับตรงนี้พยายามจะซับออกแล้วกางไอ้วัวชุบเพื่อนก่อนแล้วโดนเคาะมายังไงทางของลูกทางของลูกาตรงนี้โดนเคาะมาเช่นเดียวกันครับแต่ทางของวาวาอีเออวาวาโนนูครับลูกาตรงนี้พยายามจะม้วนเข้ามาแล้ววาวาตรงนี้ครับทางของโจเซฟเก็บงานทางของเอ็กอีลานไปแล้วเหลือทางของจากกัวจากกัวว่ายังไงแล้วด้านบนด้านบนทางของจากกัวโดนเคาะอยู่จากกัวโดนเคาะอยู่จะต้องลูกาตรงนี้แล้วลูกัสออกสายมาสะบัดทางของจากกัวตรงนี้แล้วใครจะล่วงก่อนแล้วเป็นทางของจากกัวตรงนี้ล่วงลงไปครับจากทางของโอ้ลูกัสครับทางปาปิก้าโดนทางของฟิลิกปิดงานไปทางของแน็กกี้ตรงนี้ครับไปน็อกดาวน์ทางของเดดไอมาครับทางของดาซี่เสียงให้กับทางของนัทปูไปทางของลูกัสตรงนี้เก็บงานทางของวาวาไปวาวาตรงนี้เป็นน็อกดาวน์ใครมาแล้วทางของวีนัทตรงนี้จบสิบเอ็ดไปก่อนเลยครับทางของโอเวอร์เฮเวนตรงนี้เสียทางของน้องนัทไปให้กับทางของทันเดอร์วาวาโนนูครับมาแล้วยูเอฟโอตรงนี้เหลือทางของออนไทม์คนเดียวแล้วอาร์เธอร์เรียนซี่ตรงนี้ไหลเข้ามาแล้วเดดไอโดนปิดงานไปตรงนี้จะต้องอาร์เธอร์เรียนซี่แต่ทางของโนเนมดีดลงมาแล้วครับตรงนี้อยู่ทางด้านของเกาะสามเหลี่ยมครับโอ้ ทางของอาร์เธอร์ตรงนี้มาสาม elim ครับทางของ ยู เอฟ โอ ตรงนี้เหลือคนเดียวแล้วแย่แล้วครับ จี พี เอส ตรงนี้จะเล่นกันทางของ อาร์ อี อาร์ อี ที เอส ว่ายังไงทางของ จี พี เอส มาแล้วจะสับออกก่อนแล้วตรงโดนเคาะมาเหมือนกันครับตรงนี้แล้วพยายามเคาะน้องนัทตรงนี้ล่วงไปอีกหนึ่งคนครับจะต้อง จี พี เอส ตรงนี้ครับเอาแล้วสะบัดเลยครับตรงนี้เป็นทางของน้องภูมินะตรงนี้เก็บงานต้องฟีลิกไปแล้วทางด้านของยูโอตรงนี้จบสิบลงไปจากน้องอาร์เธอร์เยนซี่ครับตรงนี้ครับโอ้ทีมมันจริงๆทางทีหยดตรงนี้ครับเก็บงานทางเลิฟมาเชลไปแล้วเหลือคนเดียวหรือเปล่าแล้วเหลือคนเดียวหรือเปล่าแล้วหมาหมายังไงตรงนี้แล้วไปชุบเพื่อนก่อนครับกลางไอ้วัวปักแล้วชุบเพื่อนกลับขึ้นมาได้ครับแต่ต้องฮานอยเมกาล่วงลงไปครับตรงนี้จะต้องภูมินะฮานอยโดนเก็บงานไปจะต้องของ จี พี เอส ตรงนี้ครับโอ้ย โอ้ทางด้านของวาวาครับเหลือทันเดอร์คนเดียวแล้วได้มาสอง elim ครับแล้วไล่ชุบเพื่อนก่อนครับแล้วชุบทางด้านของจากกัวกับทางด้านของเอ็กอีลานกลับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับวาวาโนนุกตรงนี้ครับยังไม่ตายครับยังมีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนครับวาวาและทางด้านของ อาร์ อี ที โอ ครับตรงนี้ครับ reset fight กลับขึ้นมาได้หนึ่งคนครับเป็นทางของนนบูครับนัดบูครับขออภัย
วันนี้คะแนนทุกทีมดีมาก
มาดูทางด้านของน้องโบ๊ทฟรีไฟครับจะเล่นต่อเลยโอ้เฮเว่นตรงนี้ล่วงลงไปครับเป็นทางด้านของลูกัสครับโดนเก็บงานไปตรงนี้ครับจากทางของน้องโบ๊ทฟรีไฟ มาแล้วแล้วสับหัวออกก่อนเลยครับตรงนี้ทางด้านของวาริสลัดยางครับ โอเฮเว่นครับสาม elim ตรงนี้ครับมาดูทางด้านของโนเนมครับสี่ elim ตรงนี้สำหรับพวกเขาครับทางด้านของอาร์เธอร์รีเจนซี่ครับตรงนี้ได้มาสี่ elim ดีเจครับยังคงศูนย์ elim ครับผมตรงนี้ แล้วทางด้านของ บอกว่าครับสิบสอง elim เอ้ยสอง elim ครับขออภัย ดูคะแนนกันหน่อย <laughs> เมื่อกี้ทางด้านของ อาร์ โอ ที เอช นะ อ่า อาร์ อี ที เอช เนี่ยผมขึ้นมาเป็นอันดับที่สามแล้วนะครับเมื่อกี้ดูคะแนนขึ้นมาเป็นอันดับที่สามนะ ใช่ไหม อ่าใช่ครับขึ้นมาเป็นอันดับที่สามครับ ที่ห้าที่ห้าที่หกที่สี่เนี่ยมีโอกาสขึ้นแซงได้ทุกเมื่อนะครับถ้าจบก่อนนี่จบเลยนะและทางด้านของ E ทางด้านของ R E T O ครับตรงนี้ครับโดนปิดงานไปจากทางของวาวาครับเอาครับสามยิมตรงนี้ทางของวาวาครับและด้านหน้ามีทางโอเวอร์เฮเว่นอยู่ครับ เดี๋ยวผมบอกเลยครับเกมนี้ครับและทางด้านของ ดี เจ เอ ราชาจบเก้าครับมู ดี เจ ตรงนี้หายไปก่อนครับเอาแล้วครับ ดี เจ เอ อยู่ที่สี่ครับและจบไปก่อนด้วยครับ โอ้และคะแนน ดี เจ เอ อยู่ที่สี่ครับ และจบที่เก้าไปครับโอ้พลาดเลยครับ ดี เจ ตรงนี้แต่ทางของโนเนมแต่ทางของเทสฟาคอนตรงนี้เป็นทางต้องจากกัวมาจากกัวโดนปิดงานไปตรงนี้จากทางของโนเนมครับโอ้และทางวาวาครับชุบทางจากกัวกลับขึ้นมาได้เป็นเรียบร้อยครับ จี บี เอส ตรงนี้ได้มาแปด elim ครับ โอ้แล้วทุกทีมมีโอกาสแซงขึ้นมาได้ตลอดเวลาครับ อือ อือ อือแล้ววีนัทอยู่ที่สอง แล้ววีนัทอยู่ที่สองครับตรงนี้แล้วจบไปแล้วครับแต่ตรงวีนัทตรงนี้ครับโอ้เอาแล้วครับ เอาแล้วครับผมบอกเลยที่สองที่สามมีสั่นแน่นอนครับตรงนี้ครับ เอาแล้วครับ โอ้คะแนนมาดีจัดจัดครับแต่ละทีมครับผมบอกเลยครับตรงนี้ครับโอ้แล้วเคาะมาทางนั้นของโจเซฟตรงนี้ครับโอ้โหเอาแล้วโอ้ยเว้นกลับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ครับ แต่ด้านของโนเนมตรงนี้ได้มาหก elim ครับและจะเล่นกันด้านของโอ้โหโอ้ยเวนโอ้ยเวนเคาะมาทางของเทสฟาคอนครับตรงนี้ครับโดนเคาะมาเกือบร่วงเหมือนกันทางด้านของอาร์เธอร์อาร์เธอร์ไหลมาแล้วครับตรงนี้ครับและอาร์เธอร์ครับแต่ด้านของ จี พี เอส ตรงนี้ครับได้มาแปด elim ครับ แต่ด้านของ เอ็ม ยู อาร์ เค ครับ อย่างของศูนย์ elim ครับ เอาละพายเรือฉันจะพายพายเรือสู่ทะเลไม่กวาดเจ้ามาครับตรงนี้ครับแต่ต้องโฟนคงคาว่ายังไง แต่ของว่าว่าครับตรงนี้ครับโอ้โหและด้านหน้าครับมาแล้วครับตรงนี้สองบูย่าครับจะเจอกับทีมที่ได้สองบูย่าครับจากกลัวว่ายังไงครับจะเล่นกันต้องเลิฟหมาเชลหรือเปล่าแล้วโดดขึ้นก้อนหินมาแล้วจะต้องฟีลิกเล่นอยู่ทางด้านของบนบ้านครับเลิฟหมาเชลครับกลับไป reset fight กับเพื่อนครับตรงนี้ครับน้องฟิลิกครับว่ายังไงครับแต่ทางของวาวาครับเอ็กเอ็กตรงนี้เจอแล้วครับตรงนี้แล้วเคาะเข้ามาทางฟิลิกเกือบร่วงเหมือนกันครับกลางไอ้วอทันอยู่ทางเอ็กเอ็กตรงนี้จะไหลเข้ามาเอาแล้ววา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 กระโดดลงมาตรงนี้ทางฟิลิกพยายามจะพันยาเหรอแล้วทางเอ็กเอ็กตรงนี้ร่วงลงไปก่อนเลยจะทางวาวาครับเป็นทางเอ็กเอ็กตรงนี้ครับ ไปปิดงานมาให้ครับและทางของเอ็กอีหลานตรงนี้ล่วงลงไปเช่นเดียวกันครับทางของนัดปูตรงนี้แล้วทางของนัดปูเก็บงานของเอ็กอีหลานไปทางของฮานอยตรงนี้พยายามจะไหลเข้ามาทางของฮานอยตรงนี้แดกก็ขึ้นบ้านก่อนเลยครับทางของวาวาตรงนี้ครับแล้วมีชุบเพื่อนกลับขึ้นมาได้เป็นเรียบร้อยครับมาแล้วครับทางของทันเดอร์ตรงนี้ว่ายังไงครับทางของเอ็กอีหลานตรงนี้เกิดขึ้นมาได้เป็นเรียบร้อยทางของวาวาเอ็กเอ็กสะบัดเข้ามาฮานอยเมกาล่วงไปก่อนเลยจะทางวาวาโนนุบตรงนี้ครับพยายามจะไล่ตัดสู่ชีวิตเหมือนกันครับเอาแล้วครับทางด้านของวาวาแล้วทางด้านของหานทางด้านของ R R E T H ครับ reset ไฟกลับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ทางด้านของเอ็กเอ็กครับกำลังจะเล่นต่อเลยหรือเปล่าครับแล้วตามเข้ามาครับทางด้านของนัดบูนัดบูเจอทางของจากกัวตามมาแล้วครับตรงนี้ถือทางด้านของอู้ทางด้านของทางด้านของอาร์คครับตรงนี้แล้วเล็งแล้วแล้วเล็งแล้วขอสะบัดเข้าไปหน่อยครับตรงนี้แล้วโดนขอมาเหมือนกันครับนัดบูตรงนี้ต้องกางไอ้กัวปักวิ่งถอยหลังก่อนเลยครับทางด้านของนัดบูตรงนี้หาน้อยหาน้อยกลับขึ้นมาได้เป็นที่ร้อยเช่นเดียวกันครับทางด้านของเอ็กอีหลานตรงนี้พยายามจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนแล้วโดนขอหลังมาทางด้านของวาวาเอ็กเอ็กตรงนี้ต้องต้องนั่งลางสไลด์ออกมาก่อนครับตรงนี้สะบัดเข้ามาทางด้านของจากกัวได้มาหนึ่งริมครับเก็บงานทางด้านของนัดบูไปครับโอ้ทางด้านของเอ็กอีหลานล่วงลงไปเหมือนกันครับตรงนี้ครับแล้วเพื่อนพยายามจะกลับมาชุบให้ได้ครับ โอ้โห เอาละครับหก elim ตรงนี้จัดของวาวานโนนูบครับ แล้วมีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนครับทางด้านของภูมินะตรงนี้ไปเก็บงานทางของเอ็กอีหลานมาแล้วล่วงไปหนึ่งครับทางของเอ็กเอ็กนี้ล่วงไปจากทางน้องฟานแปดขวบทางน้องฟานแปดขวบเก็บงานทางของเอ็กเอ็กไปทางน้องฟานแปดขวบตรงนี้ครับมาทางของแฟนน้ำตรงนี้ไปน็อกดาวน์ทางของบานาน่ามาทางของโบทฟรีไฟโดนน็อกดาวน์ลงไปจากทางแน็กกี้ตรงนี้ทางของแน็กกี้ตรงนี้เก็บงานทางของโบทฟรีไฟไปบานาน่าโดนเก็บงานไปจากทางแฟนน้ำตรงนี้ทางของอาร์เธอร์เลียนซี่ครับวาลินสัญญางโดนทางของน้องโมปิดงานไปเช่นเดียวกันแล้วเหลือทางด้านของอาอาอาซาวินทางด้านของอัศวินตรงนี้ครับเข้าตู้ก่อนเลยครับอัศวินบอกอยู่ไม่ได้แล้วครับต้องเข้าตู้ก่อนเลยทางของภูมินะตรงนี้ไปเก็บงานทางของทันเดอร์มาทันเดอร์ไปปิดงานทางด้านของเออทางด้านทันเดอร์โดนเก็บงานไปตรงนี้จะทางของ จี พี เอส ครับโอ้โห เอาแล้วโอ้เฮเวนตรงนี้ได้มาสาม elim ครับทางของเอ็กเอ็กตรงนี้มันน็อกดาวน์ทางของฮานอยเมกามาครับเอาแล้วทางของโนเนมโนเนมได้มาหก elim มาแล้วครับตรงนี้ทางด้านของแฟนน้ำแฟนน้ำเล่นกันทางด้านของทางด้านของทางด้านของไฮบิดตรงนี้ครับแล้วโดนเคาะมาทางของเอ่ออัศวินตรงนี้ต้องนั่งสลิงไปก่อนเลยครับโอ้สิบเอ็ด elim จากทางของ จี พี เอส เช่นเดียวกันครับตรงนี้ครับ โอ้และ จี พี เอส ครับเพิ่งมาเล่นออกเกมสองเกมสามหรือเปล่าครับและทางวาวาตัวนี้ได้มาเจ็ด elim ครับ ผมบอกเลยครับมีสั่นแน่นอนครับคะแนนวันนี้คือทุกทีมแบบ <coughs> สูสีกันจัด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 อะ โอ้ยเฮเว่นว่ายังไงครับทางโนเนมตรงนี้ครับกำลังจะเล่นกับทางด้านของไฮบิดและไฮบิดบอกขอก่อนเลยก็ไปแล้วครับไฮบิดตรงนี้บอกอยู่ไม่ได้ครับและด้านหน้ามีทางด้านของโอทางด้านของเอ่อ อาร์ อี ที เอช ครับทางด้านฟิลิกตรงนี้ครับขับรถแล้วครับทางด้านของโนเนมครับหก elim ตรงนี้ครับมากับ รถกระบะครับ รถกระบะคู่ใจแล้วตรงนี้แต่ทางของนัดปูตรงนี้กำลังจะล่วงแล้วนัดปูไปน็อกดาวน์ทางของน้องโบ๊ทฟรีไฟมาก่อนแล้วนัดปูตรงนี้แล้วมันยิงไม่โดนครับอาเธอร์ครับโอ้ มาครับเอาแล้วครับไปแล้วครับตรงนี้ทางด้านของอาเธอร์ครับจะส่งทางด้านของ อาร์ โอ ที เอช ได้หรือเปล่าแล้วมาแล้วแล้วสับปัดทางด้านของลูกซองใหม่แล้วล่วงลงไปก่อนเลยต้องแฟนน้ำตรงนี้เจอทางของนัดปูปิดงานไปไปที่ริมตรงนี้จะน้องอาเธอร์เลียนซี่ครับ วาวาครับโดนสังหารหรือเปล่าครับทางฮานอยเมกาตรงนี้ล่วงลงมาจะน้องแฟนน้ำอีกหนึ่งครับตรงนี้และได้มาเพิ่มหนึ่ง elim ครับตรงนี้จะน้องอาร์เธอร์ลินซี่ครับแต่น้องวาวาครับได้มาเจ็ด elim แต่ทางของ อาร์ อี ที โอ ครับตรงนี้ได้มาห้า elim ครับ จะไปชุบเพื่อนหรือเปล่าครับโอ้โหแล้วเหรียญมันเหมือนจะไม่มีด้วยครับ แล้วเหรียญได้มาแล้วครับวาวาจากัวตรงนี้ครับชุบทางด้านของทันเดอร์กลับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันไฮบริดตรงนี้ครับเสียทางด้านของบานาน่าไปอีกหนึ่งคนให้กับทางด้านของแน็กกี้ตรงนี้ครับ โอเวอร์เฮเว่นครับทางด้านของเทสเอจีตรงนี้เป็นน้องดาวทางด้านของวาริสลัดยางมาวาริสลัดยางโดนเก็บงานไปตรงนี้จากทางด้านของเทสเอจีครับโนเนมได้มาเพิ่มหนึ่ง elim ครับทางด้านของวาวาจากัวครับวิ่งอยู่ด้านในตรงนี้โอเวอร์เฮเว่นครับสไลด์ลางมาแล้วครับ โนเนมครับเจ็ด elim ตรงนี้ครับอยู่ทางด้านของโรงบำบัดน้ำเสียอาเธอร์ตรงนี้จะเล่นกันต้องไฮบริดแล้วจะไปไหนครับทางด้านอัศวินตรงนี้ล่วงลงไปครับจะต้องแน็กกี้ครับแล้วโดนปิดงานไปเลยครับอัศวินตรงนี้ครับสิบเอ็ด elim จะต้องอาเธอร์ลีเจนซี่ครับ <coughs> เอาแล้วครับสั่นสะเทือนแน่นอนลูกัสตรงนี้ไปเก็บงานทางของจากัวมาทันเดอร์โดนเก็บงานไปยังน้องมูเช่นเดียวกันครับทางด้านของอุลตร้าคิงครับแล้วทางด้านเอ็กอีลานครับเป็นน้องดาวทางด้านของมาดับโค้ดศูนย์ศูนย์หนึ่งไปวาวาเอ็กเอ็กตรงนี้ครับโดนปิดงานไปเช่นเดียวกันและ จี พี เอส ตรงนี้ครับส่งทางด้านของวาวาจบเก้าหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน อู้ยังอยู่ครับเหลือทางด้านของทางด้านของเอ็กอีลานคนเดียวหรือเปล่าครับโอ้แล้วเหลือเอ็กอีลานคนเดียวครับแล้วเหรียญสองพันเจ็ดตรงนี้ครับกำลังจะไปชุบเพื่อนครับทางด้านของเอ็กอีลานตรงนี้แต่ทางของทีมไฮบริดตรงนี้จบแปดไปก่อนเลยจากของโนเนมตรงนี้ครับโอ้โหเอาเลยแล้ววาวายังรอดอยู่ครับ ไปแล้วครับตรงนี้ครับไปชูเพื่อนก่อนเลยทางเอ็กอีลานตรงนี้ครับยังอยู่ครับทางของ อาร์ อี ที โอ ตรงนี้ครับเลิฟหมาเชลตรงนี้โดนเคาะมาแล้วเกือบล่วงครับทางของอาร์เธอร์ลีเจนซี่ครับ แล้ววาวาครับ reset ไปกลับขึ้นมาได้เป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้แล้วพยายามยิงระเบิดทำลายไอ้วอลไปก่อนเลยครับ เอาครับโอเวอร์เฮเว่นตรงนี้เล่นกันทางของอุลตร้าคิงครับ วนหากันอยู่ครับทางด้านของโอเวอร์เฮเว่นครับแล้วเททางของระเบิดเข้ามาอุลตร้าคิงตรงนี้โดนเลยโดนเซตระเบิดเข้ามายี่สิบเจ็ด สิบสาม สามสิบสามแล้วเรียบร้อยเลยแต่ทางของจีรวุฒิตรงนี้ล่วงไปก่อนเลยเหลือแต่น้องแนนน้องแนนว่ายังไงน้องแนนล่วงลงไปอีกหนึ่งแต่ทางของน้องนัทตรงนี้ล่วงไปเช่นเดียวกันครับแล้วกลับไปชุบเพื่อนก่อนแล้วด้านบนมีทางด้านของ จี พี เอส ยิงลงมาครับกดลงมาตรงนี้แต่ทางของทางด้านของโอเวอร์เฮเว่นโอเวอร์เฮเว่นว่ายังไงจะซ้ำออกได้หรือเปล่าจะยิงเด็ดแต่ต้องระเบิดไฟเข้ามาถ้าต้องเรียกหูทีโดนทางของโจเซฟครับตรงนี้ปิดงานไปน้องแนนตรงนี้ครับโอ้เอาจัดจัดครับ แปด elim ตรงนี้จะต้องโอเวอร์เฮเว่นครับผมบอกเลยว่าวันนี้แม่งตึงจัดจัดครับจะต้องโอเวอร์จะต้องของ จี พี เอ่อจะต้องของอาร์เธอร์ลีนซี่ครับตรงนี้จะเล่นกันจะต้องของ อาร์ อี ที เอช เลยจะต้องของมากับโค้ชตรงนี้ไปได้มาเพิ่มหนึ่ง elim ครับและเรียบร้อยครับและจะต้องของจะต้องของ อาร์ โอ ที เอช ครับตรงนี้จบเจ็ดลงไปครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ มีลุ้นแน่นอนครับแบบนี้ โอ้แล้วทีมเต็งๆครับตรงนี้ครับจบไปเกือบหมดแล้วครับตรงนี้ทางด้านของวาวาจากัวครับยุบทางด้านของเอ็กอีหลานกลับขึ้นมาได้ไปเรียบร้อยครับตรงนี้ครับเอาแล้วทาง เอ็ม ยู เอ็ม ยู อาร์ เค ได้มาหนึ่ง elim ยังไง เอ็ม ยู อาร์ เค วาวาตรงนี้ได้มาเก้า elim ครับต้องรักษาตำแหน่งดีๆครับทางด้านของวาวาตรงนี้ครับอยู่กับทางด้านของ ยู เค ยู เค ตรงนี้ครับไหวหรือเปล่าโอ้ยตรงนี้มาแปด elim และทางของโนเนมตรงนี้ได้มาแปด elim เช่นเดียวกันทางของอาร์เธอร์แฟนนัทตรงนี้เก็บงานทางของวาวาเอ็กเอ็กไปมาแล้วจ้ะได้มาหนึ่ง elim ทางของอาร์เธอร์ทางของทันเดอร์ตรงนี้โดนเคาะอยู่ทางของเทสฟาคอนยังไงยังไงวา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 ยังไงยังไงทางของโนเนมยังไงครับตรงนี้ทางอาร์เธอร์ตรงนี้มาสิบสี่ elim ทางของอุลตร้าคิงนุ้ยจบหกลงไปจะทางวาวาครับเป็นทางของจากขั้วปิดงานไปให้ครับเทสฟาคอนตรงนี้ไปเก็บงานทางเอ็กอีหลานมาเช่นเดียวกันครับเอาแล้วครับทางของ จี พี เอส สิบสาม elim ตรงนี้และจะเล่นของอาร์เธอร์และจะเล่นกับอาร์เธอร์ทางของเทสเอจีตรงนี้เป็นน้องดาวต้องโจเซฟมาโจเซฟโดนทางของเทสเอจีปิดงานไปและทางนั้นนกฟาดแปดกบนี้สะบัดเข้ามาอาร์เธอร์ล่วงไปก่อนเลยทางมาดับโคตรเป็นทางนี้แน็กกี้มาเช่นเดียวกันและสะบัดเข้าสะบัดเข้ามาแล้วแดกเข้ามาอีกหนึ่งน็อกดาวน์ตรงนี้ครับแต่ต้องฟาดบีไฟและต้องฟาดบีไฟตรงนี้เป็นน็อกดาวน์มาแล้วอาร์เธอร์อีซี่ตรงนี้จบพลาดลงไปจะต้อง จี พี เอส ตรงนี้สิบเจ็ด elim สำหรับพวกเขาครับแต่ต้องเทสฟาคอนตรงนี้เป็นน็อกดาวน์ต้องเรียกหูทีมาเรียกหูทีโดนปิดงานไปตรงนี้โอเวอร์เฮเว่นกับเสียทางของเรียกหูทีไปครับตรงนี้ครับเอาแล้วจัดจัดเลยว่าว่าตรงนี้ได้มาสิบ elim พยายามจะออกพยายามจะออกแล้วล่วงลงไปครับจากกัวตรงนี้เจอทางของโนเนมปิดงานไปเช่นเดียวกันจะต้องราชาเป็ดยี่สิบครับตรงนี้ครับโอ้เอาแล้ววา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 ไปไหนวาวาเหลือคนเดียว จี พี เอส สิบเจ็ดทางของวาวาตรงนี้สิบ elim เหลือทางของทันเดอร์คนเดียวครับแล้วไปชุบเพื่อนได้หรือเปล่าแล้วมันชุบไม่ได้ครับพยายามวิ่งล็อกกันทางของโนเนมอยู่โอเวอร์เฮเว่นดีดออกมาและดีดออกมาทำไมตรงนี้ครับวงมันแรงเหลือเกินครับทางของทางด้านของทางด้านของทางน้องนัทน้องนัทเข้าตู้ได้แล้วเข้าตู้ได้ด้วยครับ reset ไฟกลับขึ้นมาได้หมดเลยครับโอเวอร์เฮเว่นตรงนี้ทางของวาวานนนุบจบสี่ลงไปจะทางอาร์มี่ตรงนี้ครับส่งวาวาจบสี่ครับโนเนมโนเนมสิบสี่ elim แล้วมาแล้ว จี พี เอส อยู่ด้านบนแล้วโดนทางด้านของสกายเลอร์เทตรงมาเอาแล้วทางด้านของโนเนมว่ายังไงแล้วพยายามจะนั่งรถทางด้านน้องฟาดแปดขวบมาแล้วครับน้องฟาดแปดขวบครับตรงนี้เล็งเลยเล็งเลยเล่นกับทางของโนเนมอยู่แล้วเหลือสามทีมสุดท้ายยังไงโดนเคาะมาทางของฟาดแปดขวบตรงนี้ครับต้องนอนต้องนอนเลยหรือเปล่ายังอยู่ยังอยู่ทางด้านของโจเซฟโจเซฟพยายามจะเข้าวงและเข้าวงมาได้ด้วยครับทางของโจเซฟตรงนี้ครับสะบัดเข้ามาแล้วน็อกดาวน์ไปก่อนเลยทางของเลียวหูทีลงไปโจเซฟลงไปหนึ่งคนตรงนี้จะทางของน้องทีหยดครับเอาจัดจัดครับสิบเก้า elim จะทางของ จี พี เอส ตรงนี้ครับมีลุ้นแน่นอนครับ จี พี เอส ตรงนี้ครับแล้วเล็งรอเล็งรอ จี พี เอส ว่ายังไงสะบัดเข้ามาสะบัดเข้ามาอาจจะเป็นอาจจะเป็นแน่นอน จี พี เอส ครับที่แสงปาดหน้าครับแล้วไปจบที่สองที่สามเลยหรือเปล่าครับแต่ของโนเนมโนเนมอยู่ไหนโนเนมอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเลยครับต้องโอเวอร์เฮเว่นตรงนี้ครับได้มาเก้า elim แล้วเหลือสองคนครับเหลือท่านของลูกัสกับท่านของนั้นกับสองคนท่านของโนเนมเหลือสามเหลือสามเสียท่านของเทสเอจีไปแล้วมาแล้วลงรถมาเลยขอสะบัดหน่อยท่านของ จี พี เอส ตรงนี้แล้วน็อกดาวน์ท่านของราชาเป็ดไปก่อนเลยอาร์มี่ตรงนี้พยายามจะม้วนอยู่แล้วกางไอ้วอลกันใส่เข้ามาตรงนี้น้องฟาดแปดขวบไปน็อกดาวน์ท่านของเทสฟาคอนมาและท่านของเทสฟาคอนโดนปิดงานไปจากน้องน้องฟาดแปดขวบตรงนี้ครับมาแล้วครับตรงนี้เอาแล้วจ้ะแล้ววนกันเข้ามาต้องทีต้องทีตรงนี้แล้วส่งทางด้านของโนเนมครับจบสามเลยจะต้อง จี พี เอส ตรงนี้ครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆครับยี่สิบสอง elim ตรงนี้เหลือท่านของโอเวอร์เฮเว่นโอเวอร์เฮเว่นลงไปหนึ่งก่อนเลยน้องฟาดแปดขวบตรงนี้ลงไปเช่นเดียวกันจะต้องโอเวอร์เฮเว่นมาแล้วจ้ะโอเวอร์เฮเว่นแล้วเล็งแล้วเล็งแล้วเล็งเลยนะเรียบร้อยครับเป็นทางของผมตรงนี้ส่งทางด้านของ
Team Wipeout.
จี พี เอส ครับคว้า Booyah ในเกมสุดท้ายไปครับ โอ้โห แล้วเรียบร้อยครับวันนี้ครับห้าเกมวันนี้ครับ ผมบอกเลยครับ มันจัดจัดกับ จี พี เอส เกมสุดท้ายมาดีจัดจัดครับมีถึงสามสิบคะแนนให้เห็นแน่นอนครับโอ้และสามสิบหกคะแนนตรงนี้จากด้านของ จี พี เอส ครับจากด้านของ Over Heaven ครับสิบแปดคะแนน No Name ครับยี่สิบสองคะแนนครับตรงนี้ครับ โอ้และทุกทีมครับมีลุ้นคะแนนแบบโอ้ผมบอกเลย เอาละครับ แล้วก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับวันนี้ครับสำหรับวันนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับห้องซ้อมของลอดช่องครับวันนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับห้าเกมตรงนี้ครับห้าเกมตรงนี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกไหมเอ่ยสนุกไหมเอ่ยถ้าไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่สนุกก็ต้องขออภัยด้วยนะก็ผมจะพากสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับจะพากสไตล์นี้อยู่แล้วเนาะอาจจะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับผมอาจจะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะแต่ก็พากสไตล์นี้มาโดยตลอดนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆครับกับห้องซ้อมวันนี้หลายๆทีมมีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีขึ้นและหลายๆทีมน้องใหม่หลายๆทีมครับก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆทีมมากๆครับขอขอบคุณทุกๆทีมมากๆเลยนะครับผมและก็ขอขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจด้วยนะครับขอขอบคุณมากๆขอขอบคุณทีมงานลอดช่อง โอ ทู ด้วยครับและก็ขอบคุณทีมงานกาลิน่าฟรีฝ่ายด้วยครับที่มอบห้องมุมสูงให้ผมมาจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยวันนี้ลอดช่อง โอ ทู ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผมแล้วพบกันใหม่กับห้องซ้อมลอดช่องครับผมประจำวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย